ความทรงจำของฉัน ตั้งแต่ฉันจำความได้ โรงพยาบาล คุณหมอ การตรวจร่างกาย เหมือนคุณหมอบอกว่าร่างกายของฉันมัน พังแล้ว พวกคุณหมอพยายามรักษาฉัน พ่อกับแม่พยายามอธิบายเกี่ยวกับสภาพร่างกายของฉัน พวกเขาบอกฉันว่า ฉันมีอารมณ์ไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป ฉันไม่เข้าใจที่พวกเขาพูด ฉันเคยแอบได้ยินคุณหมอบอกว่า ฉันไม่มีทางรักษาให้หายได้ เขาบอกกับฉันว่า ฉันไม่มีทางจะเป็นเหมือนกับเด็กทั่วไป ทั้งชีวิตปัจจุบัน และในอนาคต และเมื่อฉันโตขึ้น ฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงต่างจากเด็กคนอื่นๆ เด็กคนอื่นๆมีทั้งอารมณ์ความรู้สึกที่มีความสุข เศร้า โกรธ แต่ ฉันกลับไม่รู้สึกอะไรเลย ฉันรู้สึกได้แค่ว่า ความว่างเปล่า ไร้ค่า ขาดบ้างหายบ้าง พ่อของฉันไปหาหมออีกครั้งเพื่อช่วยฉัน
อะไรกันนะ โรคนี้มันรักษาไม่หายขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่แม่ของฉัน
ลูกของแม่จะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน
ไม่ได้คิดเหมือนกับพ่อฉันเลย เธอไม่ได้ห่วงอะไรฉันเลย
แม่ก็เคยเป็นเหมือนกันนะตอนเด็กๆนะ
เธอพูดว่า เมื่อก่อนเธอก็เคยเป็นเหมือนกัน
เป็นเด็กตัวน้อย
เป็นเด็กตัวน้อย เธอบอกฉันว่า สักวันหนึ่งลูกจะได้เจอกับเขา คนพิเศษที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึก คนพิเศษที่จะเข้ามาทำให้ฉัน กลับมารู้สึกอะไรได้อีกครั้ง พ่อของฉันเขาไม่ยอมเชื่อฟังอะไรแม่เลย
คุณบ้าหรือเปล่าคุณคิดว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นโรคปกติหรือไง
เขาอยากได้เด็กที่ปกติมากกว่าอะไรในโลกนี้
ๆหายได้
เขาพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ฉัน มีความสุข แต่
เออ
มันไม่ได้ผล ฉันไม่ได้รู้สึกมีความสุขเลย แต่ ฉันกลับรู้สึก สงสาร สงสารชายหนุ่ม ที่โศกเศร้า ฉันไม่ต้องการให้พ่อเป็นห่วงฉันอีกต่อไป ดังนั้นฉันเลย ทำตามเด็กคนอื่น เสแสร้งแกล้งทำเป็นปกติ พ่อฉันมีความสุข แล้วในที่สุดครอบครัวเราก็จะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่ปกติสักที แต่ฉันว่า พ่อรู้แล้วล่ะ ลึกๆแล้วในใจของเขา เขารู้ว่าที่ฉันทำไปก็แค่แกล้งทำ ที่โรงเรียน ก็มักจะมีพวกเด็กกลุ่มหนึ่งที่ชอบแกล้งฉัน
นี่แน่ ยายเฉิมเอ้ย
พวกเขาแกล้งฉัน เพราะฉันไม่เหมือนกับพวกเขา
แน่ยี่เอ๋ย
มันก็ ลำบากอะนะ และฉันก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าฉันอยากถูกปฏิบัติเหมือนคนปกติ ฉันก็แค่ทำเหมือนเด็กปกติ ฉันก็เลยแกล้งทำเป็นปกติ และการกลั่นแกล้งก็หยุดลง ฉันได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น ถ้าฉันแกล้งทำเป็นเหมือนคนทั่วไป ถึงอย่างนั้นฉันก็แกล้งทำเป็นคนปกติแทบจะเกือบทุกเวลา และเกือบเกือบทุกวัน ฉันแกล้งทำเป็นมิตรกับทุกๆคน ฉันแกล้งทำว่าเป็นมีงานอดิเรก ฉันแกล้งทำเป็นใส่ใจเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น แต่มัน เป็นการโกหกทั้งเพ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ฉันรู้สึกได้แค่ว่า ว่างเปล่าเท่านั้น และเมื่อฉันโตขึ้น ฉันกลับเริ่มรู้สึกรำคาญกับสิ่งที่ฉันเป็นตอนนี้ ฉันอยากมีอารมณ์เหมือนคนอื่นๆบ้าง ฉันอยากรู้สึกสนุก เศร้า ฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันรู้สึกบางอย่าง อะ ขายหน้า อับอาย ผิดหวัง ฉันอยากจะรู้สึกบางอย่าง อะไรก็ได้ ไม่ มันไม่ได้ผล ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ว่าสิ่งที่ฉันทำมันจะรุนแรงแค่ไหน ฉันก็ไม่รู้สึกอะไรเลย แม่ของฉันก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม ว่าฉันจะได้พบกับเขา สักวันหนึ่งลูกจะได้เจอกับเขา คนพิเศษที่จะเข้ามาทำให้ลูกรู้สึก เติมเต็ม ฉันก็นึกถึงคำที่แม่พูดอยู่ ตลอดเวลา คำพูดของแม่เป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้ง ทำให้ฉันรู้สึก อยากอยู่ หมายถึงใครคนหนึ่ง ที่สามารถช่วยฉัน ซ่อมแซมฉัน เติมเต็มอารมณ์ให้กับฉัน แต่แล้วก็ วันหนึ่ง เออ เจ็บจังเลย
ให้เราช่วยไหม เธอเป็นอะไรไหม
ฮะ
ให้เราช่วยนะ ขอโทษที <laughs> ขอโทษทีนะเมื่อกี้ แต่ยินดีที่ได้รู้จักนะ อ๋อ อืม
เอ๊ะ ฉันเจอเขาละ ฉันต้องไม่เสียเขาไป ฉันต้องปกป้องเขา เขา ต้องเป็นของฉัน ฉันจะไม่ให้ใครเอาตัวเขาไปได้ ฉันต้องการเขา เขาคือทุกๆอย่าง เขาคือคนที่ฉันจะสังเวยอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ความตาย หรือการฆ่าคน เขา เป็น ของ ฉัน เขา ไม่มีสิทธิ์ เลือก Yandere simulator โรงเรียนซากุระ อะคาเดมี่